ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมพวกผมอีกเช่นเคยนะ วันนี้อยู่ในเกมของ Roblox ครับผมใน map ที่มีชื่อว่า War Age Tycoon นะครับผมถ้าออกเสียงผิดขออภัยด้วยนะ map นี้ก็เป็น map เกี่ยวกับ tycoon นะครับผมก็คือเป็น map ที่เหมือนสร้างชนเผ่าเป็นของตัวเองผมจุดเริ่มต้นจะมีเหมือนเป็นยุคนะฮะเป็นเผ่ายุคหิน ยุคกลางอะไรแบบนี้หรือเป็นถึงอนาคตเลยนะครับผม ก็แบบสุดยอดไปเลยนะอันนี้เห็นไหมยุคหินรูปทหารคือปัจจุบันนะผมอันนี้คืออนาคตก็เป็นแบบที่สร้างสรรค์แล้วก็แบบสนุกมากครับผม ก็ถ้าใครมีเวลาว่างก็เล่นได้นะแบบนี้ใช้เวลาเล่นค่อนข้างนานนะครับผมเหมือนคลิปนี้ ผมใช้เวลาอัดประมาณวันสองวันเลยนะกว่าจะได้ครับผม โอเค ไปดูกันเลยผมจะสนุกแค่ไหนไป ตอนนี้ผมเราอยู่หน้าเกมเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็ตามชื่อคลิปเลยนะผม แบบนี้ก็เป็นเกมแบบที่ผมอธิบายไปแล้วคือเราต้อง evo พวกเผ่าของเรานั่นเองนะครับผมเริ่มแรกก็จะได้เป็นเผ่ามนุษย์หินนะฮะหรือยุคแรกๆเขาเรียกประวัติศาสตร์มันก็จะมียุคหินยุคใหม่ยุคสำริดยุคเหล็กอะไรพัฒนาไปเรื่อยๆนะ เราสามารถวิวัฒนาการตรงนี้ได้ จากมันถือกระบองโง่เนี่ยมี damage มีพลังโจมตีความเร็วการโจมตีจะเป็นดาบอุ้ยดาบเท่นะ เอาเรื่องว่ะ แล้วเราจะอัญเชิญตรงนี้เหรอ ยังไงวะ เราเป็นคนยุคใหม่นะแล้วก็จะมีปืน นี่อุ้ยมาแล้วว่ะอุ้ยตัวสมุน สมุนของฉัน จะเดินตามเราเหรอหรือมันเดินไปข้างหน้า มันจะเดินไปข้างหน้านะเราไปโจมตีไอ้พวกปุ่มนี้ก็ อ๋อ จะได้เงินมา โอเค มา ถึงเวลาต่อสู้ โอ้โหมนุษย์หินด้วยว่ะเฮ้ยมีมัมมี่ด้วยว่ะอุ้ยเอาแล้วลูก จับสนุนอยู่สวยสวยสวยมากสวยมากกูดกูดกูดปั๊บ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 นี่ คนละมาคนละชั้น พวกแกยุคหิน ถึงกูจะใช้ยุคหินก็เถอะ ตีตาย ไงเป็นมนุษย์ถ้ำ อุ้ย อุ้ยเราพัฒนาอาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้เนี่ยเป็นมัมมี่ อุ้ยอันนี้ยุคอะไรยุคกรีกโรมันใช่ไหมเฮ้ยโลกโอ้โห ดาบกับไม้ค้อนฟาดกันก็ไม่น่าแปลกนะทีมไหนจะชนะมันคิดไม่ยากเลยนะฮะ headshot headshot ไม่ยาก พอเหรอ ไม่พอ เลยไม่เติมเลยอะ อันนี้น่าซื้อมาก จัดดีไหมเพื่อท่านผู้ชมและน้องๆให้ท่านผู้ชม แต่อย่าเพิ่งนี่ว่า ตอนนี้พี่ขอเพิ่มมาเผาพี่ก่อนนะฮะ จังวะ อัปเกรดใช้900มันก็ไม่เยอะมากหรอก ซื้อ ตังอะไรมาให้หมดกันแล้วกัน ไอ้คลังปืนนี่น่าจะเป็น background นะความรู้สึก ไอ้ที่จำเป็นที่สุดนะ โอ้ teleport ด้วย ประตูเลเซอร์อันนี้ไม่จำเป็นอ่ะน่าจะมีคนบุกบ้านได้แน่ๆที่มันแจกแบบนี้ แต่ที่สำคัญที่สุดเราต้องอัปเกรดนะครับผม900กันเลยได้เดี๋ยวฉันไปหาตังค์แป๊บ มนุษย์ถ้ำสู้ๆเราคือแก๊งมนุษย์ถ้ำโย โอ้เราสู้ไซคอบจะไม่ได้เลย แก๊งเราสู้ได้แค่คนเดียวครับเพราะเรามีปืนมันมีซื้อปืนใหม่ไหมเอ้ยน่าจะมีนะความรู้สึกถ้า เฮ้ยอันนี้ยุคอะไรโรมัน โจรสลัด ฝรั่งเศสอะที่มันโจมตีอะไรสักอย่างนั่นแหละใช่คุ้นๆเลย อันนี้ยุคอะไรเนี่ย อุ้ยชี้ ปืนใหญ่ด้วย โอ้โหสงครามโลกครั้งที่หนึ่งไหมเนี่ย โอ้โหยุคนี้อัศวิน โอ้กอดแหกถึงมาก ถึกมากถึกมากอุ้ย เงินไม่เท่ากันเหรอที่ฆ่าแต่ละตัวถ้าเรายิ่งฆ่าตัวที่ยุคพัฒนาไปว่าได้เงินเยอะใช่ไหมยิ่งเก่งยิ่ง แปลว่ามันต้องมียุคอนาคตยุคต่างดาวก็จะได้เงินเยอะนะเนี่ยถึงมาก เงินเท่าไหร่ อุ้ยต่างดาว เกิน250อุ้ยพวกต่างดาวฟาร์มดีฟาร์มดี นี่ถึงมาก ปืนเรายังแบบจอกงออยู่เลยอะ ตาย นี่ถึงมากปืนเฮ้ยระเบิด อุ้ยนี่อันตรายอุ้ย
นี่อันตราย อุ้ย นี่อันตราย อุ้ย
โอ้ยมันตาดาวเลเซอร์ด้วยอีคนสไนด้วยอุ้ยเงินเฮ้ยเงินเยอะว่ะเฮ้ยแป๊บเดียว มันต้องเติมคูณ2ก็ไหวนะแต่ถ้าเติมจะปิด มา เพิ่มอัพวิทยาการไปบะมี่ <laughs> กูยุคอียิปต์ซะแล้ว งั้นก็ไปอียิปต์ให้หมดเลยแล้วกัน เฮ้ย เฮ้ย โอ้พวกนี้จะเป็นแต่ละสายด้วยเหรออันนี้จากหอกเปลี่ยนเป็นไม้กระทาเวทมนต์ โอเค เราคิด น้อยเกินไป เฮ้ยมาแล้วว่ะเฮ้ยผลตะดู เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ ไปลูกโชว์สเต็ปไปพ่อดูดิ จัดการ ยังมีอยู่ไอ้คนถือหอกนะฮะ ไปโชว์ step หน่อยโชว์หน่อย เราน่าจะอัพเป็นตัวนี้แน่ๆเลยไหมคาถาหมอผี อุ้ยอุ้ยหมอผีปล่อยวางไว้ได้อุ้ย ตอนนานนะกว่าจะได้ปืนนะเนี่ย ทหารเหรอทหารขอโทษนะ โอ้ปืนเยอะเนี่ย ปุ่มยิงละ เนี่ยปืนไม่น่าจะแรงมากเลยดูดิ ปืนเหมือนเป็นลำแสงพลาสมายิงไปเยอะไม่ตายโอ้โห350ลองโดนยิงสักเม็ดไหมจะเป็นยังไง เชี่ยเชี่ยเชี่ย อุ้ยปืนมัน น่ากลัวจังวะอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ทำดาวถึงมาก ได้เถอะขอร้อง อะไรครับพ่อมดด้วย ลาช็อต ตัดกำลังตัดเอ้ยได้เงินด้วย ได้เงินด้วยว่ะ โอเคอย่างนี้ ป๊อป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 แตก
คนหอกจนกลายเป็นคนข่าว นักดาบพัฒนาไปอะไรต่อ ดาบใหญ่ ใช่ไหมจะอัพไปที่หาที่จำเป็นอะกำแพงนักวิจัยเพิ่มกำไรอุ๊ยอันนี้คุ้มอันนี้คุ้ม ลงไม่จำเป็นต่างไม่ยังไม่จำเป็นประตูเลเซอร์เอาไว้ไหนเครื่องมือสำการแพทย์ป้องกันจำเป็นนะอันนี้ ต่างแค่นี้เหรอ เราซื้อเผื่อไว้แล้วกันนะ เส้นทางถูกๆอะไรนำมาลงมาได้อะไรไม่มีอะไร
จำเป็น สร้างปืนสนับปืนเพราะต้องมีปืนให้ซื้อดิแล้ววิจัยการโจมตีไปเพิ่ม damage 10อันนี้จำเป็นมาก เกาะ มีเกาะด้วย เอา เกาะ เกาะ มึงเรียกว่าเกาะ กูยังเป็นเกาะคนนี้นะ อะไรวะ เกาะไม่น่าใช้ นักวิจัย เรียนนักวิจัยที่สำคัญมาก โอเคมันจะบวกกำไรให้เรานะผม แล้วก็จะมี ซ้อม อันนี้คืออะไร สำคัญที่สุดคืออัพนะไปเวรการมัมมี่กลายเป็น ทหารในกรุงโรมนะ เขาจะสู่โลกโรมันแล้วยุคที่เฟื่องฟู นายก็เหมือนกันนะเปลี่ยนจาก ธนูเป็นหอก เอ๊ะอันนี้เปลี่ยนจากอะไรเปลี่ยนจากกระทาเป็นกระบอกอุ้ยอันนี้น่าเล่นมากกว่าว่ะเท่อะ แรงไปแรงไปแรง ยุทธการ ไปเลย ยุทธการต่อ จัดไป ในการต่อไป เป็นอัศวิน โหดหน่อย ไม่สีเรียกข้างในนะกูอยากเล่นข้างนอกแล้วอ่ะ สร้างข้างนอกเลยว่ะน่าสำคัญอ่ะ ก็ออก ไม่ผลด้วยหรอว่ามันข้ามไปต้องสร้างอะไรสักอย่างฝั่งนี้ได้ เป็นกำแพง คลัง หลอดไม่เอาหลอดแล้ว สามมีปืน มีอะไรปะแบบเพิ่ม damage อะไรแบบเนี้ย มีแค่นี้นะ ข้างในเหมือนข้างใน ข้างในจะเป็นแบบนี้ ตรง อยาก ตรงปืนหลักเรามา เราจะใช้ปืนอะไรดีปืนกล MG MG ก็น่าเล่นนะ แต่วะ <coughs> โอเคครับตอนนี้ก็ มาถึงเวลาเปลี่ยนปืนกับชุดเกราะสุดเท่ของเราแล้ว มา เปลี่ยนปืนกัน ปืนแรกผมจะใช้มันเป็นตูนนะนี่ ซื้อมาเลย แล้วก็จะเปลี่ยนพวกใหม่ด้วยแล้ว ตัวนี้ ข้างเท่เดียว ปรับแตกได้ไหม แตกไม่ได้หรอก
ด้วย แล้วเลือกสิ่งที่ดีนะ4,000อันนี้ จะบวกอะไรดีได้ มา รออย่าเพิ่งแต่งก่อนรอก่อนสิตัวนี้ประกอบด้วย
ไกลได้แค่ไหน30บอก damage เท่าปืนพกเลยแต่รัวกว่าสินะ โอ้ยพกแรงมาก80ถ้าแต่งไม่รู้จะแรงขึ้นเปล่านะมา อันนี้ มาแต่งกันบ้างนะผมพกแต่งไม่ได้แล้วเสียดายโอ้92นัดมันอะ นั่นแหละ ก็ถ้าปืนนั้นแต่งมันได้โอ้โหมันเลยนะน่าจะเก็บแก๊ปอันใหม่ด้วย เราเหรอ โหแรงจัด
Oh my god! Wow!
โอเคตอนนี้เราขาดแค่เกาะดีๆแล้วแหละ โอ้ แรงมาก แต่ อ่ะอุ้ยยิงยากจัง ปืนกูแจกได้ถ้าไม่อั้นอ่ะนั่นแหละ พี่มีเพียบกระสุนพี่เพียบ มึงยุคแล้วหรือปืนโอ้โห เยอะ แจ้งเตือนยินยอดเยี่ยมรับเงินรางวัลหุยเงินเยอะมากโอเค
Nice.
ว้าว my god อันนี้
น่าจะมีประโยชน์มากกว่า setup เนี่ยเป็น พ่อมด น่ากำลังดีนะ ที่เหลือก็เราจะเป็นเน้นข้างบนหมดเลยนะครับผม ที่เหลือพอข้างบนอันนี้อันเดียวหมดแล้วนะ กูมีอยู่ โอเค แพงมาก แพงจัด เอา ออกกำลังกาย เกาะ2นี่ไง13,000จัดไป เกาะ2สิ่งที่เราต้องการไม่พอหวานต้องออกไปไล่ยิงนะ
โอ้ยตอนนี้เรามีเงินเท่าไหร่ว้าวสุดยอดไปเลยเรามีเงินค่อนข้างเยอะเลยเนี่ยเก็บตังค์ ป่ะตอนนี้เราได้เงินจากริกมาแล้วนะประมาณ300,000กว่าตอนนี้เงินเรามีประมาณ390,000แล้วเราก็จะมาอัปเกรดบ้านของเรามันมีตั้งหลายชั้นน่ะ น่าจะ GP น่าจะยาวอ่ะ นี่ เอาเกาะ เอาส่วนทำผู้ไม่ แต่ง อันนี้กำไรคุ้ม กรงเดี๋ยวสร้างมาก่อนอาจจะมีอะไรให้ใช้เพิ่มไม่มีหรอ
เครื่องออกกำลังกายลองมาดูกำแพงเราไม่อยากสร้างตอนนี้นะ มันมีประโยชน์นี่เพิ่ม speed นี่จำเป็นอุ้ยแพงแล้วเริ่มแพงแล้ว อันนี้ background แต่ไม่มีประโยชน์แล้วนะอันนี้โอเคเราสร้างบันไดเพิ่ม น่าจะต้อง สร้างกำแพงครบก่อนน่าจะมีบันไดต่อ อันนี้ เราก็จะวิ่งเร็วขึ้นใช่ไหม ไม่ออกได้หรอ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไม่ประโยชน์อะไรอ่ะ จะไม่อะไรประโยชน์อะไรปะ อะไร ไม่น่ามีนะไม่คิดว่าบวก stat อะไรเพิ่มนะฮะหน้าตา
ใส่หน้าต่างให้มันหน่อย โอเค เปลืองมากนี่บันไดมาแล้วนี่ต่อไป มายอม ต่อไปนะผมมาสร้าง สำคัญ ไม่ อะไรมันสำคัญวะ อันนี้แน่ๆไอ้เครื่องนี้น่าสำคัญนะ นี่ไง เลือกเพิ่มอีก10ได้ สร้างทางเดินมาเลยดีกว่า เนี่ยสร้างฉันเพราะอยากได้เกาะเฉยๆนะผม ไปเปลี่ยนจากเกาะโง่หน่อย โอ้โหมันหน่วยสว่างขึ้นมาทันทีดูดีมีออร่า <laughs> นี่แหละสิ่งที่เราต้องการ เถอะเอ้ย ประตูล่ะ สร้างประตูหน่อยเปิดให้มันดูเท่ๆเท่จัด มาพอแล้วหน่วยสว่างอย่างเรา โจมตี เอาทีมกูเนี่ย โอเค ต้องซื้อปืนไรเฟิลนะผม ไรเฟิลนะฮะราคาเอาจากแสนอะแสนขึ้นอะไรแบบเนี้ย เอามันรวยอะนั่งเนาะ ตอนแรกเราต้องตังก่อน ท่านผู้ชมตอนนี้เรามีเงินอยู่ที่800,000แล้วนะโอ้โหโคตรเยอะจะ900,000แล้วดูดิ ปาเก็บมาเลยเกือบล้านแล้วอะ ไป EP นี้นะผมเราก็จะไปเอาปืนดีกว่าปืนเป็นปืนมาก เอาปืนหลักแสนบอกหนึ่ง พกบอกหนึ่งดีไหมนี่ไม่แน่ใจเดี๋ยวดูก่อนนะผมเราเป็นของไรเฟิลจู่โจม มันจะมีซองมี วิ่ง MR ใช่เราจะเป็นเลย กันใช้เป็น กาไหมกานะ แรงนะ เอาสกาแล้วกันปรับแต่ง ก็นั่นหน้าปืน จุกจุกจัดจุกจุก พกเปลี่ยนด้วย ชอบ ทำแล้ว เจ็ด เปิดซื้อหมดตัว อ่ะจัด เราเดินสายนี้ละ เอามันคุ้มไปเลยนะ มา แค่ปืนแล้วหมดไปโอ้โห400,000แล้วอ่ะ ตา วิสวยนะปืนสวยด้วยดิผมชอบหลอดนี้มาก สั้น โอ้โหเร้าใจมากผมชอบอ่ะ อุ้ยแรงพี่กี้นะแรงนะเนี่ยพวกเนี้ย อุ้ย เสียงดังดีมากชอบ อัพพวกนี้ดีกว่า เพราะทีเนี้ยผมทำไม่หมดอยู่แล้วอ่ะ10 ชั้นอ่ะใช่ไหม9 หรือ 10 ชั้นอ่ะ ทีนี้มาอัพพวกนี้ให้ดูดีกว่า ยับยับ อ๋อดู โอ้ยปืนใหญ่ไอ้ยิงแรงอันนี้แรงมาก เปลี่ยนเป็นดาบ ลอง ดูเราต่อเรื่อง จัดเลยหมดตัว เพื่อเธอนี่ ก็ไม่ได้ ไปแล้วอ่ะประกอบด้านนอกให้เสร็จแล้วกัน
แบบเราคงแบบอันนี้เดียวก่อนนะเราไม่ต้องแบบเร่งรีบอะไรมากเออ ใช่ เอาประมาณคร่าวๆก่อนแล้วกันเพื่อความสวยงามข้างบนมีอะไร ดูดิโคตรไม่เข้ากับปืนเลยไม่เข้า เออคนนี้แล้ว
ประโยชน์นะฮะใช้คำนี้เลยดีกว่าไปดูดิทีมเรามันโหดกันแล้วพวกเราอัปเกรดได้ถึงเป็นยุคอะไรเราไม่รู้ตอนเนี้ยน่าจะยุคทหารแล้วมั้ง เข้ายุคสงครามโลกครั้งที่ 1แล้วอ่ะ ไหนดูซิ ไหวเปล่า ไอ้ตัวนี้ผมชอบมาก แรงอ่ะ ตัวไฟ ได้ปืนเราจะดีแค่ไหน โคตรมัน โอ้แรงจัด ว่าไงตอนนี้ไหวหรือยัง ไหวพอไหมไหวพอไหม สกายยิงมันมากโคตรมันมือ แต่มันยังแรงไม่พออ่ะ ถ้าเราจะเอาจริงนะมันยังแรงไม่พออ่ะแต่เบส52อ่ะ มันแรงกว่า AP 0นิดเดียวเองอ่ะ AP 0มัน 20,000 เองอ่ะอันนี้มันแพงละ130,000อ่ะ มันควรดีกว่านี้อ่ะความรู้สึก ควรดีกว่านี้นะถึงจะได้ของยิงไกลมามันก็ ยังไม่เหมาะเนาะ ที่ผมคาดหวังกว่านี้มากนะ หรือว่าจะ80 90อะ damage อะ น้อยไปนะยิงตัวก็ยิ่ง แบบ ที่แบบเหมือน <laughs> ในวันที่เรารอคอยท่านผู้ชมดูนี่ เงิน90 ล้านนะเป็นไง นี่บริการออนเวลานะครับผม <laughs> ก็นะครับพี่ทำการเล่นไปนิดหน่อยนะครับผมก็ได้ชุดใหม่มาเป็นชุดชั้นที่5ผมก็เป็นชุดที่ชั้นรองบนสุดนะครับผมอ่ะชุดเหมือนBlack Panther เลยผมให้ดูดิเป็นไง เท่มากแล้วก็ชั้นที่5จะมี item นี้ด้วยนะเป็นทำให้วิ่งเร็วขึ้นนี่ประมาณนี้ เปรี้ยวฟ้าวเลยทีเดียวนะครับผมก็ไปถึงเวลาใช้เงินกันแล้วนะ ที่ทำการเล่นไปนิดนึงก็คือ พี่ครับพี่ชั้นของเรานิดนึงจริงเหรอก็นิดหน่อยเพราะว่าพี่ พวกชั้นที่เหลือๆพี่ซื้อไว้100หมดแล้วนะไอ้พวกแพงๆก็ค่อยว่ากันนะครับผมไอ้ชั้นเนี้ยพี่แค่ซื้อแค่ไอ้พวกเนี้ยพวกที่มันบวกเงินเพิ่มเร็วๆนะนี่บวกเงิน500ต่อวินาทีบวกไปเรื่อยๆนะผมถ้าซื้อพวกอะไรที่เป็นเงินอะซื้อไว้ก่อนมันจะได้แบบเอาเวลาได้เร็วขึ้นนะผมไอ้พวกเหลือยังไม่ซื้อเลยนะเนี่ย ซื้อแค่ชั้นข้างบนนะฮะ นี่เนี่ยผมหนักซื้อมากคือนี่เฮลิคอปเตอร์ ที่จริงมีเฮลิคอปเตอร์ด้านล่างแต่ต้องใช้ Robux นะครับผมแต่ มันไม่ต้องใช้ Robux คือต้อง40 ล้าน เฮลิคอปเตอร์90ค่อยว่ากันแล้วกันที่ผมอยากลองคือไอ้ตรงนี้80พอ แย่ว่ะ ฝากออมมาเกือบ100 ล้านยังไม่พออีกเลยเนี่ย ไปที่หลังแล้วกันนะครับผม ที่ผมอยากลองมากที่สุดคืออันเนี้ยปืนนะฮะปืนผมอยากเล่นมี2บอกแล้วผมก่อนปิดคลิปก็คือเก็บไปได้ของลูกซองเนาะซองอันนี้หรือเปล่า กับ นี่ สไนนะครับผม ซื้อเลยไม่ต้องคิดเยอะ ลูกสุนแน่นๆลูกซองด้วย1 ล้านปรับแต่ง แต่ไม่ได้ ซองมันแค่นี้ แค่นี้นะเนี่ย แล้วปืนกลผมเล่นเบื่อแล้วอ่ะ ซองแรงเลย ล้านอ่ะอันนี้1 ล้านจะแพงสุดแล้วนะครับ โอเค เล่นนี้ก่อน ไอ้ดูซิบาเลตโอ้ยส่ง M200 มากกว่านะเพราะ M200 นั่นน่ะ กระสุนโผสไน65 นัดดูสิ แม็กสไนอ่ะ ไม่มีเกมไหนทำแบบนี้นะสไนเถอะ อุ้ย เฮ้ดูดิการซูมโคตรเฟี้ยวอ่ะ โดดไหมเนี่ย90อุ้ยมันไม่ได้แบบแรงมากนี่ เหมือนปืนพกเนี่ยก็ประมาณ60นะถ้าเข้าหัวนะครับผม ก็แบบไม่ได้แบบมากนะงั้นอ่ะ โอ้ยแต่เม็ดเดียวนะ เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะเดี๋ยวลอง วิ่ง ตัวนี้ เก็บไว้ ก็สองขนาดผมได้ชุดเกราะที่แบบถึกมากถึงชั้นบนสุดอะยังโดนพวกนี้ยิงเม็ดเดียวตายนะผมไอ้พวกเนี้ย ตายจริงเม็ด3 4 4เม็ด ว่าใช้ปืนกลจะรวดเร็วกว่าไหม เออว่ะ เอาลูกซองกลับไปลูกซองว่าอันนี้ทดสอบปืนสไนละนี่ติดตั้งนะครับผมเนี่ยมา โอ้ยปรับแต่งไม่ได้ใช่ไหม แป๊บนึง แต่งแมกกาซีนไม่ได้เนาะ ก่อนเลย เบาจัง เดี๋ยว เบาเกินไปไหมอ่ะราคาแพงมากเลยนะ ผิดหวังว่ะ ผิดหวังกับปืนพวกเนี้ย ผมผิดหวังมากกับปืนพวกเนี้ยจริง ผิดหวังมาก อ่ะ ร้าน อ่ะ ลองปืนกลนี่อันนี้คือไรเฟิลจะโจมที่แรงที่สุดนะครับผม มาลองกัน มีมัน90 นัดนะ เฮ้ยรัวนะ รัวกว่าสกาย นิ่งกว่าด้วยนะครับผม เบามาก เท่าไหร่หัว38ก็ดีคือมันรัวเนาะ เราไปร้านชาวบ้านนี่ไหมเดี๋ยวขอได้ไปร้านชาวบ้านก่อน <laughs> อาจารย์เออยู่ไหมเอ่ยจ๊ะเอโอ้ย อันนี้ โอ้โห ยิงมาเปิดมาเปิดคือจบ เอามาดิมาดิเปิดมาดิฮือเปิดมาดิปืนเป็นคนละชาร์จนี่น้อง ฮือ มา มันก็ได้อยู่นะมันรัวแล้วผม พกมาวัดกันพกกับพกมา มา ศึกพกมา ที่จริงเราใส่กอถือกว่านะ ไม่มีความยุติธรรมหรอก แล้วเราพามันดูรีวิวคร่าวๆกันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับผมเล่นไปนิดหน่อยนะฮะบอกแล้วว่ามันมีชั้นใต้ดินด้วยนะครับผมคือตรงนี้ที่ผมสงสัยมาเนิ่นนานนะครับนี่ ก็จะเป็นพวกสว่านพวกน่าจะบวกเงินนะครับผม ก็ซื้อมาค่อนข้างที่จะแพงอยู่นะอันนี้ก็56 ล้านอ่ะของเงินหมื่นอ่ะ อันนี้ ยังไม่น่าซื้อนะผมว่าจะเก็บเงินไว้ครบ100 ล้าน แต่ก็ไม่ถึงนะผมเล่น90ก็ตี100 ล้านแล้วกัน ตอนนี้อยากเล่น helicopter มากที่สุดแล้วนะมาดูชั้นแรกชั้นแรกจะเป็นของการยิงปืนนะผมเป็นการบวกเพิ่ม damage 10% มีประมาณกี่ตัว5ตัวบวก damage 50นะครับผม เดี๋ยวเราก็ผมอยากลองอันนี้มากเลยนะแบบ วัฒนาการให้มันแบบ max อ่ะ อันนี้ต้องเกิดใหม่หนึ่ง เกิดใหม่หนึ่งคือยังไง เนี่ยลองอัพให้เต็มก่อนนะ ได้แค่นี้เหรอสูงสุด สุดได้แค่นี้ ได้ต้องเกิดใหม่ ไม่ต้องวิธีการเกิดใหม่อันนี้อยู่ การเกิดใหม่ ได้วะ ทั้งหมดจะถูกลบโอ้ยเราเกิดใหม่นะผมก็คือเสียมา400,000เราจะเกิดใหม่หมดนี่เลยนะคือแบบของทุกอย่างจะโดนลบให้เราเล่นเริ่มเล่นใหม่แต่ก็จะได้ตัวพวกนี้ที่เก่งขึ้น โอ้ ไม่อะ <laughs> ไม่เอาอ่ะไม่เล่นไปแล้วถ้าใครมีเวลาเล่นแบบนี้ก็เล่นได้แบบนี้สนุกนะผมเป็นแบบสนุกมากครับพวกยุค หินยุคพัฒนาไม่ได้จะถึงยุคอนาคตนะน่าจะเกิดใหม่ก็จะมียุค อนาคตนะผมถ้าใครอยากเห็น EP ที่2ก็กดไลค์คลิปนี้เยอะนะฮะเดี๋ยวคอมเมนต์ว่าพี่ครับอยากทำ EP 2เกิดมาให้ดูหน่อยก็เดี๋ยวพี่ทำให้นะฮะก็พี่ไม่เกิดใหม่แล้วนะคือเหนื่อยแล้วอ่ะออนเอาเงินมาเยอะมากนะ <laughs> คือเหนื่อยนะเดี๋ยวรีวิวแต่ละชั้นก่อน ชั้นที่2ครับผมก็เป็นการแบบเกี่ยวกับ speed เนาะวิ่งบวกแบบ speed คือการกด shift นะนี่ shift อย่างนี้เมื่อเราถือปืนเราจะ shift ได้นะครับผมก็ประมาณนี้ ชั้นต่อไปเป็นการบวกเรื่องแบบ HP นะผมเหมือนจะบวก HP ไอตัวแบบ summon เดียว summon ข้างล่างนะเนาะไม่น่าจะให้ตัวเราหรอกน่าจะนะไม่น่ามีนะฮะ แต่ชั้นต่อไปนะผมก็ จบ ชั้นต่อไปนะผมก็เป็นชั้นเกี่ยวกับ เงินเพิ่มเงินขึ้นนะครับ ชั้นต่อไป ก็ยังไม่ซื้อมันคืออะไรวะมันเป็นแบบชั้นวางของเฉยๆไหมเนี่ย การป้องกัน ยาก ตายเหรอ มันคืออะไรอ่ะ อันนี้ไม่แน่ใจคืออะไรอะแต่ชั้นที่ผมอยากเล่นมากสุดคือชั้นนี้ อยากได้ helicopter เดี๋ยวเราได้ helicopter เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม โอเคมาตอนนี้เราก็จะไปซื้อ helicopter กันเลยนะฮะไฮไลท์ของเราคือไอ้นี่ คอปเตอร์ มันบินได้ใช่ไหมเฮ้ย เฮ้ยเฮ้เย้ โอ้การเอาเวลาเราพิพลแล้ว ขับไงวะอ๋อ Q ลง E ขึ้น ที่ยิงได้ด้วย เฮ้ย เล็งได้ไหมอ่ะ มันอ๋อปืนพกเราเหล็กนี่หว่า เฮ้ยมี เฮ้ย เฮ้ยอย่างนี้ก็สวยดิ นะ เฮ้ย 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 สวัสดีครับก็แหละ โอ้ยเสียดายไม่มีแบบ เฮลิคอปเตอร์ยิงน่าจะยิงได้นะ ไม่มีปืนเลยนะ กดตัวสักตัวหนึ่งแน่ๆเลย อ๋ออุ้ยยิงโอ้โอ้ย เฮลิคอปเตอร์มันเลยแค่500เองอ่ะ ผ่านมาอะไร อะไร อะไร อะไรพังพัง มาดิมาดิมาดิ ไหนจ๊ะ โอ้ เป่านี่เป่า โอ้ผมไม่ได้เอาชุดมาผมป่อแน่เลยชุดเนี้ย ผมไม่มีชุดใส่อ่ะ ไม่วะ จ้าเอ ใช่ อยู่โอ้โห นึกว่าจะมีอะไรดีสิก็ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับกดไลค์คลิปนี้เยอะด้วยนะโอ้ยเหลือแต่ กดไลค์คลิปนี้ด้วยนะก็จะมีกำลังใจคลิปต่อไปใครอยากดู EP 2ก็คอมเมนต์ให้เดี๋ยวผมจะเกิดใหม่นะครับผม บ๊ายบายสวัสดีครับกระทืบไลค์เยอะด้วยล่ะบ๊ายบาย